เห็ดระโงกอีกสองจุ่ม เห็ดเผิ่งไตไก่อีกครับ หืมจ้ะอีกอ่ะ อืม หมูนี่ใหญ่เติบอยู่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน มาเบิ่งเห็ดชุดแรกเขาเป็นเห็ดผึ้งเหลืองครับดอกงามๆเลย ระโงกครับ อีกไข่หนึ่ง เห็ดผึ้งเขากำครับ ดอกงามๆอยู่ อืมออกเป็นหมู่ดี ดอกหนึ่ง หืมเน่าแล้ว เห็ดหน้าแหล่ดอกใหญ่เลยครับ ช่วงนี้ยังเก็บเห็ดตะไคร้อยู่ครับ กำลังเริ่มออกใหม่ครับเห็ดตะไคร้ จ้ะอืม อืมนี่ดอกน้อยเนาะบ่เอาดอกเนาะครับเอาไว้นี่แหละ เห็ดก่อครับ อีกตุ่มหนึ่งน้อยๆครับอืมหอยอหย่างกินบ่เอาไว้เป็นเชื้อซะเห็ดผึ้งไตไก่ครับ เห็ดผึ้งแดงครับอืมนี่แก่แล้วครับบ่เอาดอกโอ้ยไปไปเชื่อเห็ดผึ้งขาลายครับเห็ดระโงกตุ่มหนึงโอ้มื้อนี้ห่างคักครับเห็ดเห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งเบิ่งเห็ดกอหมู่นี่ครับจักดอกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ดอกงามใกล้แจ้งแล้วครับเสียงจักจั่นเริ่มฮ้องแล้วเห็ดกอดอกนี่ครับโอ้โหใหญ่เลย อืมแตกออกเป็นสองซีกเลยว่ะ เห็ดระโงกอีกสองตุ่ม ผึ้งแดง นี่ผึ้งนกยูงอยู่น้ำกันนะครับ อืมดอกนี้เอาได้บ่ล่ะนี่ ไปสูงกลับบ้านเก่าแล้วโอ้เอาบ่ได้หรอกครับ เอาไว้เป็นเชื้อเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันตรงกับเช้าวันที่สิบแปดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ หมายของเฮามื้อนี้ก็อยู่เขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ เบื้องความหมานของเฮาสำหรับเช้านี้เลยครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดรวมล่ะครับมื้อนี้ได้เห็ดตะไคร้ แล้วก็ได้เห็ดก่อแดงแล้วก็ได้เห็ดระโงกมาครับเห็ดระโงกก็เริ่มสิวายแล้วล่ะ นิดหน่อยๆเนาะเหลือหมองละบานหมองละตุ่มหมองละไข่ไปซะแล้วครับแล้วก็มาได้เห็ดเผิงแดงน้ำนิดๆหน่อยๆล่ะครับมื้อนี้ก็ สิเป็นเห็ดรวมแล้วเนาะส่วนหลายเพราะว่าบ่มีเห็ดอันใดอันนึงที่เด่นชัดเลยครับมื้อนี้จังไดก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับมื้อนี้ว่าสิมีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาหลายส่ำใดเนาะพุ่นล่ะครับแต่เว้นกำลังสิขึ้นเฮาก็สิย่างไปทั้งพุ่นแล้วเนาะครับเนาะไปครับเล็มไปเรื่อยๆ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้าของเฮาเลยครับอืม เห็ดผึ้งแดง ดอกนี้เน่าแล้วครับเอาบ่ได้ พี่ สามดอก ผึ้งแดงอีกครับ เมืองแมงตอมอยู่นะครับ แต่สีแซ่บด้วยเนาะแมงยังกิน เห็ดตะไคร้ครับ อืมเบิ่งครับออกเป็นหมู่แต่ว่าเน่าครับเนี่ยแต่เสียดายเนาะเป็นเชื้อราครับ เอาบ่ได้พุ่นน่ะอีกดอกนึงเป็นเชื้อรา นี่ครับดอกนี้เอาได้ ดอกนี้ก็ดอกน้อยโพดครับ บ่ เป็นจังได เอาไว้นี่แหละเนาะครับเนาะมื้อหน้าคันได้มาจังมาเอาครับ ไข่เห็ดละโงกงามๆเลย เหลือรอดย้อนอยู่ใต้ใบไม้ครับ เพิ่งเขากำ สองดอกงามๆ เพิ่งนกยูงหัวเขียว เพิ่งแดง เห็ดเผิ่งไตไก่อีกครับ ดอกน้อย ดอกน้อยๆก็เอาไปลด ครับดอกซ้ำนี่กำลังแกงแซ่บเลย หืมจ้ะอีกอ่ะ อืม หมู่นี่ใหญ่เติบอยู่ เพื่อ เห็ดก่อเข่าครับงามๆเลย เห็ดเพิงหว่าครับ อู้ดอกนี่บักใหญ่เลย เห็ดระโงกบานหนึ่ง เพิงแดงอีกสองดอก แมงตอม ระโงกแดง บานหนึ่ง โอ้นี่อีกบานหนึ่งน้อยๆ นี่เห็ดเผิงแดง เบิ่ง โอ้ หอยอหย่างกินน่ะ หอยอหย่างกัดขามันล้ม นี่ครับอีกดอกหนึ่ง งามเลย พ่อเห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับเบิ่ง เห็ดก่อยังเหลืออยู่ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ เทื่อละดอกครับห่างๆ เผิ้งนกยูงครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ อืมดอกยางงามเลย พี่อีกอ่ะ อืมเกิดเป็นหมู่อยู่ ดอกน้อย อืมเห็ดผึ้งเหลืองมาเกิดอยู่ห่มกอครับเนี่ยเห็ดกอ เห็ดก็เริ่มสีม่วแล้ว <laughs> เกิดปนกันไปทั่วทิพย์ อู้ งามอยู่ครับงามอยู่ ละโงกบาน อืมเดี๋ยว <laughs> เอาได้อยู่ครับงามอยู่ อืมครับผึ้งนาอยู่เน่า อืมดอกน้อยก็มี มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับมื้อนี้ มื้อนี้ความหมานของเฮาช่วงแรกๆอยู่ทั้งใต้พุ่นเฮาก็ได้ก็เป็นเห็ดตะไคร้เนาะครับเนาะเห็ดตะไคร้แล้วก็มาไล่มาก็มาได้เห็ดละโงกแน่นิดๆหน่อยๆครับแล้วก็มาได้เห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งแดงแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆก็มาได้เห็ดก่อแดงเห็ดก่อแดงแล้วก็มาได้เห็ดเอ่อ เห็ดผึ้งไตไก่ครับหรือว่าเห็ดผึ้งดำๆล่ะเนาะครับเนาะแล้วเราก็มาได้ เห็ดผึ้งเหลืองครับช่วงท้ายๆมาก็มาได้เห็ดผึ้งเหลืองแน่เห็ดผึ้งแดงแน่แล้วก็เห็ดผึ้งซาดแน่ แล้วก็เห็ดผึ้งนกยุงแน่นิดๆหน่อยๆล่ะครับมื้อนี้เนาะอย่างละนิดละหน่อยครับเห็ดนะ เห็ดก็เริ่มจะห่างๆแน่แล้วล่ะครับสำหรับมื้อนี้เนาะก็ถือว่าหายากอยู่ดอกครับ แต่ว่าลูกจ้างก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ดอกครับเนาะสำหรับคนฮู้โคกก็ได้สำหรับท่านที่บ่ฮู้โคกก็สิหายากแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เอาละครับสำหรับความหมานของเฮามื้อนี้ก็เป็นเห็ดรวมทั้งหมดเนาะครับเนาะอย่างละนิดละหน่อยล่ะครับบ่มีอย่างใดเป็นพิเศษเนาะครับเนาะนอกจากเห็ดผึ้งไตไก่ค่อนข้างที่สิได้หมู่ใหญ่กว่าหมู่อยู่ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปครับกลับบ้าน ได้เยอะได้แกงเยอะ ครับตอนนี้เขาลงมาฮอดข้างล่างกับมาฮอดต้นบักเงี้ยวของเฮียชาติครับปูนเราขึ้นอยู่พุ่นบักเงี้ยวต้นนี้ย่างหวานเลยครับเนี่ยสนใจก็ติดต่อเรามาได้แต่ว่าเบอร์โทรเราบ่ให้ดอก <laughs> สนใจมาฮอดต้นนี้มาเด็ดเอารถเราจะเอาเงินไปจ่ายอยู่บ้านซั่นแล้วว่า <laughs> ย่างมากกับย่างมากกับพวงละพันท่านละเราเอาว่าท่านแล้วว่า <laughs> เดี๋ยวครับโอ้บักเงี้ยวต้นนี้ บักเงี้ยวต้นนี้ย่างหวานเลยครับเนี่ยเบิ่งว่า เราเก็บอยู่พุ่นนะ
นั่นก็บ่งามงามไง
นี่ครับเห็ดเฮาอยู่นี่ล่ะ มันเจแล้วเอาเจแล้วเอาเห็ดเอื้อน
แถมบักแง้วแถมบักแง้วซื้อเห็ดแล้วแถมบักแง้วไปกิน
ซื้อเห็ดแล้วแถมบักเงี้ยวโอ้เจแล้วก็ใจดีขนาดนี้ครับพุ่นนะโอ้ยครับเฮาได้บักเงี้ยวกลับไปกินบ้านพอดี
แม่น้ำแม่
<laughs> ไปครับกลับบ้าน
โอ้ย